พี่น้องเอ้ยใส่คือว่าพายุวิภาออกวันที่ยี่สิบสี่อันนี้วันที่ยี่สิบสี่ตอนหกโมงเด้อพี่น้องเด้อยี่สิบสี่กรกฎาคมตอนหกโมง นี่ ว่าพายุออกมื้อนี้จังลูกสงสัยลูกไม่พุ่นน่ะ ป๊าดอยู่ทางบ้านเฮาดำปื้อๆเลยฝนน่ะ เก็บของเกือบบ่ทันพี่น้องวังหันพายุอยู่หนองสองห้อง หมุนมาเลยโต๊ะเก้าอี้กระจัดกระจาย เต็นท์กับพัง
เออพุ่นน่ะ
นี่แล้วเบิ่งยายนั่นแล้วแลนนะลมแห้งหลายนะโอ้เด็กน้อยติเบิ่งเบิ่งลมแห้งคักหลายนะเดี๋ยว อืม ตาย้านแท้ พุ่นน่ะ ลมคักลมแหน่เด้
เนี่ยออกบ้านเฮาติบ่
ดีฟ้าบ่ฮ้อง บ้านเฮาเป็นใดล่ะบ่มีคนอยู่บัดนี้ ยังดีได้กลับตะเวนอยู่ เก็บของทันใส่กล่องทันพุ่นน่ะลม อืมมืดเลยว่ะ ทั้งลมทั้งฝน โอ้ยฮอดบ้านก่อนเด้อปู่จั่งค่อย อ่ะ บ้านบ่มีคนอยู่
ทางแห้ง
อืมตกแฮง พุ่นน่ะลมน่ะ ระวังต้นไม้เด้อเฒ่ากบ
แล่นแล่นไวกว่าเราตั่วนี้
อืม มองหันเฮาออกมาก่อนมันแล่นไวกว่าเฮาไปโอ้ยก็ลมเนาะ รถสิไปสู่แล่นสู่ลมเลยลมวิวเดี๋ยวก็ มันนำก้นเฮามาเดะนี่เนาะ
เหมือนคนมันออกก่อนเลย
มันออกก่อนเลย นี่แหล้วฝนบ่ค่อยมีแต่ว่าลมมีลมแรง
อยู่ อั่น สองห้องนี่เด้พวกกางเต็นท์ซุมื้อนี้
อืมคันแม่นเจ้ากับข้อยแยกกันมื้อนี้นะโว้ย เทิงคนมาตีกันโอ้ย ใจขาดเลยมื้อนี้ หมู่เพิ่นก็สิหนีเมียบ้านหมดแต่เจ้าก็สิกลับมาแล้วเนาะ เจ้าก็สิฟ้าวมาคันแม่นไปหนองสองห้อง ถ่ายลมถ่ายฝนให้เบิ่งพี่น้อง ชีวิตแม่ค้า ฝนตกก็ค้าบ่ได้ขายบ่ได้มื้อนี้โชคดีอยู่ ขายไส้กรอกเกือบหมด ขายดีเติบมื้อนี้ ป๊าดพ่อใหญ่นั่นถูกตบนะจนว่าแดงขึ้นกับหม้องเลาย่างย่างนำก้นเขาไปพู้นน่ะพู้นน่ะพู้นน่ะลมน่ะระวังต้นไม้โอ้ยเนาะต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆ
มีมันตัวนั้นต้นไม้มัน
มอไซค์มาพักใต้ต้นไม้อิหยังล่ะ
เอ๊ะ ต้นไม้ล้มต้นเนี่ย
มีเดี๋ยวเบรกเบรกเบรกม
เอ๊ะขวางทางไอ้ต้นเนี่ย
ีต้นไม้ขวางทางเลยไปจั่งใดบัดนี้โอ๊ย
โอ้ย
มอไซค์บางหันเป็นไดล่ะมันคือจอดไงเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ ไปบ่ได้เดะเฮาพี่น้องต้นไม้ขวางทางเลย จอดไปทางอื่นเท่านั้นแหล้ว ถอยไปทางอื่นเท่านั้นแหล้วอืมบ่มีทางไปเดะบาดเนี่ยสิไปทางใดอะถอยไปหนีไกลๆต้นไม้แนวนี่มันสิล้มใส่รถเฮาแจ้งอบต.ติเพิ่นสิออกมาให้เฮาง่ายบ่โอ้ยต้นไม้จนล้มบัดนี้แหมเฮ็ดจั่งใดล่ะคันนั้นก็เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้คันนั้นก็ถอยกลับติ
อืม มีทางเส้นหนึ่งบ่
มันบ่มีเด้แต่เฮามาเนี่ยมันบ่มีทางอีกเส้นเด้
นี่ฝากทาง ทางเรียนไทย
แหมมอเตอร์ไซค์ว่าหั่นมันคือมาได้ไคตัวมันแต่พอมันจอดตกกะมะล่ะแม่โอ้ยสำพ่อแกจอดใต้ต้นไม้นะตกกะมะนะสำพ่อว่ามอไซค์คือมาจอดใต้ต้นไม้พะนะบัดไปแล้วรถอันอันต้นไม้ขวางทางแกล้มอืมหวุดหวิดตัวนี้เนาะโอ้มันหมานอีหล่าเอ้ยรอดพ้นเป็นผู้หญิงซ้ำติว่างหั่นคนน่ะล้มอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยไปปลอดภัยเด้อปู่เอ้ย
มันรอด อืม
ปลอดภัยเด้อปู่เอ้ยเส้นนี้ไปไสนี่เข้าบ้านเขาอืมเขตได้นี่น้องสองห้องติโนนสะอาดติ
มีทางแววอ่ะ
บ่มีเด้ตะกู
โอ้
ไปไกลเด้เฮา
ทางแววเขาสวนมา
อืมมอไซค์ก็ไปบ่ได้โอ้ยสำพ่ออยู่นั่นมันจอดมันตกกะมะเนาะมันตกใจแรงต้นไม้ล้มผ่านมาได้จอดห่างๆต้นไม้ใหญ่แน่
อัพอัพอัพเอ้ยพอประทันเลย
ขี่ ขี่แรงมีแต่มอเตอร์ไซค์
ไปต้องบ้านไปบ้านสุขไส้แล้ว
ใช่ออกพุ่นน่ะ
อืม
คันบ่ออกโน้นสะอาดออกไว้พุ่นน่ะ ทางหนองไผ่ลอยน้อยพุ่นน่ะ แต่ว่าคันแม่นไปแจ้งอันนั่นเพิ่นเอารถมาดึงออกให้ ก็ไคเหลือคราวเดียว โอ้ย โชคดีแล้วล่ะมันบ่ล้มตอนเฮามาฮอด
อืม
วิดน้อยเดียวหนึ่งพี่น้องเอ้ย น้อยน้อยมอเตอร์ไซค์นะแกก็สิตกใจบักแฮงเนาะจอดรถเลยว่า ทางพุ่นก็แฮ่งต้นไม้หลายคือกัน
ไปบ้านสุภชัย
อันนี้บ้านหยังเนี่ย โนนสะอาดบ่ นั่นเด้ทางเข้าไปหมู่บ้านนั่นมันสิอ้อมไปบ่ได้ติว่าหั่น
อ๋อ จักว่าจักว่า
เข้าไปถามเพิ่นเบิ่งมันอ้อมออกไปทาง หนองแวงยาวได้บ่ มันสิออกไปทางใดเนาะ มอไซค์กลับมาจากคันบ่เนี่ย
มาเบิดแล้ว
ไส
ถ้าเป็นแบบนี้มาเบิดเลย บ้านสุภชัยอ้อม
อ้อมออกไส
อ้อมมาเนี่ยออกออกออก
ออกไปบ้านแวงยาว
เออแม่เงา
ป้าศรี ฮัลโหล โอ้ยว่าสิกลับบ้านแล้วต้นไม้ล้ม
ขวางทาง
ล้มมันทับทางขวางถนนเลยเลยต้องหาทางกลับก่อนนี่
บัดนี้เสาเสาเอฟอยู่เสากบอยู่หน้าบ่
บ่แล้วข่อยสิมากับไผคันเฒ่ากบบ่มา
เอา เอาไปว่าหอยไปหอยไว้หน้าแล้ว
เอาไว้เฮียนอาเต้านั่นแหม
ไปไปสิฝากไว้น้ำเสาเต้าเด้อ
เออให้เราจ่ายเงินให้ข่อยพร้อมเดี๋ยวข่อยสิไปจ่ายเราเองดอก
อย่างแน่มีแกงหยวกกับลาบ
เออเอาทั้งสองอย่างหั่นล่ะอย่างละถุง
จ้าจ้าจ้า
อาเต้าจ่ายให้ก่อนเด้อ ต้นไม้ล้มทับทางล้มแห้งแห้ง
ถ้าจอเบียกท่าน
โอ้ยแม่เอ้ย อืม ถามเพิ่นมั่งมันสอดออกนี่บ้านอยู่
ได้ออกทางได้ คนออกไม่ลง
โอ้ยวัดหยังคือใหญ่แต่บ้านหยังเนี่ย
โอ้ยกับบ้านบ่ใช่
บ้านสุภาชัยติ เขาเคยมาขายของบ่
บ่ ส่งออกมาขาย
โอ้ยเลาะลัดทงหน้าเหรอพี่น้องเอ้ย
ลมแห้งเขาเศร้าเลย
อืมลม ทางนี้บ่แม่นสิแห้งคือกันติโอ้ย
ปวดเหี่ยว
ออกไปนี่เจ้ะ มีเดี๋ยวเบิ่งลม เบิ่ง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 
ขออภัย
ขออภัยจนขออภัยคือหยังเนี่ยต้น
ขออภัย
นี่เออ ขออภัยจนว่าโอนลงมาพี่น้อง โอ้เหลียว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 ลมแห้งกว่าทางพุ่นอีกเนี่ย โอ้ยปลอดภัยเด้อปู่เอ้ย อืมใครแน่ต้นไม้ใหญ่บ่หลายทางนี้ พุทธังโฮมธัมมังโฮมสังฆังล้อมอันตรายาวินาศสันติ สาธุ เจ้าเคยมาเด้อให้ทางนี่
อ่า
สอดบ้านนั่นโน้นแวงยาวติ
เออ
อืมได้นี่หูหนทางไปตัวเนาะ คุณน่ะโอ้ยโย โยรถพาล่มแล้วนะ มันมาแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวเนาะทั้งลมทั้งฝนว่ามันสิบ่ตก ยังดีมีโอกาสได้ขายของอยู่
เป็นเส้นนี้บ่วะ
เออ ว่ามันไปหน้าเพิ่นละติ ตะกบเอ้ย พุ่นพุ่นพุ่นเห็นไฟอยู่
มัน โอ้ย
ไปหยังล่ะ
มันเส้นก่อนสิฮอดนั่นอีกบ่
เส้นเก่าอ่ะ ไปโผล่หม้องต้นไม้ล้มอ่ะ
เออ แม่นบ่วะ
มันสิไปโผล่หม้องใดหม้องต้นไม้ล้ม เอามาไกลปานนี้แล้ว
มันทางดีเหรอ อย่าว่าไปหม้องเก่าอีกเด้อ
อืม มันมีหนทางโผล่อยู่แต่ว่าหั้น โอ้ยพี่น้องเบิ่ง เบิ่งหนทางนะ ลมแรงคักแล้วเบิ่งต้นไม้ทางหน้า
โอ้ย
แม่นหยัง โอ้ยแต่เบิ่งพี่น้องเอ้ย ต้นไม้มาล้มทับทางหม้องนี้แล้วเพิ่นกำลังเอาออกอีลงไปแม่เฮ้ยไปซอยเพิ่นไปซอยกันไป ไปเปียกก็สร้างซอยกันตอนนั้นเราก็จอดไฟทางนั้นคือกัน
รถเรานี่รถอิหยัง
รถมอเตอร์ไซค์ นั่นแล้วเราก็สิพ่อเอาออก จั่งใดสิได้ต้นน้ำซ้ำติเฮ้ย แม่นต้นน้ำบ่
ผักขี้เหล็ก
ถามเราเบิ่งว่าทางนี้มันไปโผล่ไส
แล้วก็ป้อน
อ่ามื้อนี้คือขวากหนามคือ เป็นจั่งซี้น้อพี่น้องเอ้ย